ในหมู่บ้านเนี้ยครับเป็นหมู่บ้านป้องกันตนเองตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา เป็นสถานที่สู้รบในสมัยคอมมิวนิสต์ในพื้นที่ของโรงเรียนจริงๆแล้วเนี่ย100
ที่
ไร่เนี่ยเป็นสมรภูมิรบเดิมในปี 2514 ถึง 2520 โรงเรียนเราก็เลยทำปุ๋ยเองใช้ EM นำหน้า
ครับ
ทำในโรงเรียนให้เขาได้กินอาหารกลางวันที่มีคุณภาพนะเรามีห่านเรามีไก่พื้นบ้านเรามีเป็ดเทศนะครับก็ได้เอาเศษอาหารจากโรงครัวตอนนี้หมูหลุมที่เป็นหมูป่าลูกหมูป่านะครับ
อ๋อลูกหมูป่าครับ
เป็นลูกหมูป่าหมูป่าผสมแล้วล่ะนะครับ
ครับมี2ตัว
คือถ้าเป็นหมูป่าแท้เลี้ยงยากนี่ผลิตภัณฑ์ตัวอย่าง
อ๋อ นี่คือไข่ของไก่เหล่านี้
นี่เนี่ยคือเป็นโปรตีนที่ คุณภาพสูงแต่ราคาถูกที่สุดเพราะเด็กที่นี่1 สัปดาห์นะครับ1 สัปดาห์เขาจะต้องได้รับไข่2 ฟอง
อ๋อ
ในเมนูอาหารครับ
จากโรงเรียนในพื้นที่สีแดงกลางสนามรบกลายเป็นแหล่งผลิตเยาวชนที่ทรงคุณค่าของประเทศโรงเรียนป่าไม้สหกรณ์อำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาที่อำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์ครับเรามีโครงการดีๆมาฝากผมอยู่กับท่านผู้อำนวยการวิโรจน์ เหลือหลายนะครับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านป่าไม้สหกรณ์อำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์ครับสวัสดีครับท่านผอ.ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับก่อนอื่นต้องเท้าความนิดนึงครับเด็กโรงเรียนนี้มีตั้งแต่ชั้นอะไรถึงชั้นอะไรครับ
อ๋อจากชั้นอนุบาลครับอนุบาลถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่3
อ๋อเด็กประมาณกี่คนครับเนี่ย
216 คนครับ
ส่วนใหญ่เป็นเด็กในพื้นที่โนนดินแดงเลยใช่ไหมครับ
โนนดินแดงครับก็ในหมู่บ้านเนี้ยครับเป็นหมู่บ้านป้องกันตนเองตามแนวชายแดนไทยกัมพูชานะครับ
ครับซึ่งในสมัยก่อนพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่
ครับ เป็นสถานที่สู้รบในสมัยคอมมิวนิสต์ในพื้นที่ของโรงเรียนจริงๆแล้วเนี่ยในพื้นที่100 ไร่เนี่ยเป็นสมรภูมิรบเดิมในปี 2514 ถึง 2520
หลังจากที่สงครามหรือความขัดแย้งสงบลงแล้วผอ.ก็เริ่มพัฒนา
ครับผม
ครับ
ครับโครงการศูนย์เรียนรู้เด็กไทยแก้มใสนะครับเริ่มตั้งแต่ปีพ.ศ. 2557 นะครับจากสำนักงานส่งเสริมสุขภาพแห่งชาตินะครับสสส.นะครับ
ครับ
ได้มาสนับสนุนได้นำผมนำคณะครูครูโภชนาการครูอาหารกลางวันครูเกษตรนะครับไปอบรมไปพัฒนา แล้วก็ให้มาบริหารจัดการในโรงเรียนนะครับเราก็ได้ดำเนินโครงการตามแนวทางนะครับ8 องค์ประกอบ
ตัว8องค์ประกอบเนี่ยก็คือต้องการให้เด็กทำที่โรงเรียนด้วยแล้วก็เอากลับไปใช้ที่บ้านด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับผม
ครับถามนิดนึงครับฐานะ ความเป็นอยู่ของเด็กๆที่นี่เป็นไงบ้างครับ
คือพื้นที่นี้เป็นแนวชายแดนนะครับเป็นที่อพยพตั้งแต่ปี 2520 นะเป็นต้นมานะครับที่
เขารบกันเป็น
เคารพกันแต่ตรงนี้ก็เดิมนั้นก็เป็นป่าดงดิบนะเป็นป่าดงดิบ
ความขัดแย้งใช่ไหมครับ ครับ
ในนี้เป็นป่าดงดิบหมดนะครับก็ผู้คนก็อพยพกันมาจัดสรรพื้นที่ทำมาหากินในพื้นที่เสี่ยงที่มีลัทธิคอมมิวนิสต์กันที่มีการสู้รบกันด้วยนะครับ
เป็นพื้นที่สีแดงหรือสีชมพูครับสีแดงเลยนะครับโอ้ก็คือเป็นพื้นที่ที่มีการสู้รบมีความขัดแย้งอย่างหนักครับ
สีแดงสีแดงครับผมครับ ใช่ นะครับ
ครับ
ฉะนั้นตรงนี้แหละคือในเพราะครอบครัววันนี้ณวันนี้เนี่ยสถานการณ์มันเปลี่ยนแต่ไม่มีความพร้อมที่จะพัฒนา
ครับ อืม
นะครับในจุดพัฒนาตรงนี้คือคนเนี่ยในวัยหนุ่มสาวในวัยแรงงานเนี่ย
ครับ
อพยพกันไปทำงานที่ต่างจังหวัดนะครับโดยเฉพาะสมุทรปราการชลบุรีระยอง
ไปอยู่ตามเมืองอุตสาหกรรม
ที่เป็น นิคมอุตสาหกรรมนะครับอีกส่วนก็ทิ้งลูกหลานไว้กับตายายแต่นี่ตายายก็เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานแบบเอาใจ
ครับ อ๋อรักทนุถนอม
ทนุถนอมเอาใจแต่นี่เอาใจปุ๊บเด็กก็เกิดพฤติกรรมว่าชีวิตนี้อยู่ได้กับเงินแต่ไม่มีเงินแล้วก็ครอบครัวแตกแยกเป็นส่วนใหญ่โรงเรียนเราก็เลยเห็นว่าโครงการเนี้ยคือทำในโรงเรียนให้เขาได้กินอาหารกลางวันที่มีคุณภาพเสร็จแล้วก็ส่งเสริมให้เขาทำยังไงมื้อเช้ากับมื้อเย็น
อ๋อ ครับ
เขาถึงจะได้รับประทานอาหารที่มีคุณภาพเราก็เลยว่าส่งเสริมไปทำสวนครัวหลังบ้านทุกหลังคาเรือน
อืม ก็คือทำทั้งที่โรงเรียนด้วยแล้วก็เอากลับไปขยายผลทำที่ครอบครัวของตัวเอง
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ครับ8โครงการในอยู่ที่แยกย่อยออกมานี่มีอะไรบ้างครับ
คือเริ่มต้นเนี่ยเกษตรครับเกษตรคือปลูกพืชเลี้ยงสัตว์เท่าที่ทำได้นะมีบ่อปลาประมงอะไรต่างๆนะครับ
อืม ครับ
คือหลังจากนั้นคือมีผลผลิตปุ๊บ ก็จะมีต้นทุนจะเรียนรู้เรื่องบัญชีเรื่องต้นทุนเรื่องรายรับรายจ่ายแต่ละกลุ่มเนี่ยของผมเนี่ยผมจะให้เริ่มต้นจากสหกรณ์สหกรณ์แรกคือสหกรณ์ออมทรัพย์
อืม
เสร็จแล้วมีสหกรณ์การผลิตแล้วก็สหกรณ์ร้านค้า
อ๋อ ครับ
นะครับฉะนั้นตรงนี้คือผลผลิตส่วนเนี่ย เราจึง นำผลผลิตเอาไปขายเพราะว่ามันมีต้นทุน
ครับ
ต้นทุนคือเด็กจะต้องรวมกลุ่มกัน
ครับ
ในสายชั้นเนี่ยไปทำโครงการออมทรัพย์ไปยืมเงินมา ดอกเบี้ยร้อยละบาทต่อปีคือที่ส่วนนี้คือพอเด็กเขายืมเงินมาเขาก็จะทำบัญชีระบบการควบคุมเขาจะแบ่งหน้าที่กัน
เขาทำกันเองเลย
ใช่
ครับ
ครูเราเป็นที่ปรึกษา
อา
นะเป็นโคชชิ่งนะครับ
ครับ
คือหลังจากนั้นก็ทำในโรงเรียนทำปุ๋ยเอง ส่วนใหญ่จะเน้นเรื่องของชีวภาพ
อืม EM ใช่ไหมครับ
นะจุลินทรีย์
อืม
ใช้ EM นำหน้า
ครับ
นะจุลินทรีย์ EM ที่มีประโยชน์เราก็ทำปุ๋ยเอง ใช้จุลินทรีย์เกี่ยวกับปศุสัตว์เกี่ยวกับประมงนะครับเพื่อที่มาบำบัดน้ำเสียในสิ่งแวดล้อมต่างๆนะครับเมื่อเขามีรายได้ในโรงเรียนส่วนหนึ่งเขาก็มาแบ่งจัดการกันภายในเราเอาแค่ดอกเบี้ย
ครับ อืม
ร้อยละ1 บาทต่อปีเพื่อเป็นธุรกิจให้เขารู้ว่าธุรกิจนั้นมันจะมีต้นทุนหลังจากนั้นเมื่อเขามีรายได้เขาจะผ่านสหกรณ์โรงเรียน
ให้เขารู้ ครับ
สหกรณ์โรงเรียนก็เป็นสหกรณ์ร้านค้าเนาะจากนั้นก็ส่งผลผลิตนี่ เอาไปขายต่อให้กับโรงครัว
อ
ฉะนั้นืต้นผักเราเป็นผักปลอดสารเป็นผักที่ไม่มีพิษมีภัยอะไรนะครับเพราะปลูกเองกินเองทำเอง
ม ทำมากับเด็กๆปลูกเองครับ
จากโรงอาหารก็จะเป็นอาหารมื้อกลางวันให้นักเรียน
อืม
นะครับมื้อกลางวันเสร็จก็จะเกิดกระบวนการรู้อีกกระบวนนึงคือกระบวนการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการทั้งหมดเพราะว่าเราต้องให้ภาควิชาการที่ถูกต้อง
ครับ
นะครับแล้วก็มีการทำระบบบัญชี การรับจ่ายเราใช้โปรแกรมไทยสกุลลัน ในการบริหารจัดการนะครับ
ครับ อืม
คือเด็กเท่านี้ต้องการโปรตีนเท่านี้คาร์โบไฮเดรตเท่านี้ไขมันเท่านี้
โอ้โห
แล้วก็แถมด้วยผักผลไม้นะครับผมจึงทำโครงการเพิ่มมาอีกโครงการหนึ่งคือกล้วย100
ครับ
กอมะละกอ100 ต้น
กล้วย100 กอมะละกอ100
ครับ
ต้นโอ้โหน่าสนใจครับ
ครับครับ ครับเพื่ออะไรเพื่อเป็นต้นทุนในเรื่องของผลผักและผลไม้คือมื้อกลางวันต้องมีผักให้นักเรียนเนี่ย4 ช้อนโต๊ะคือคำนวณไปเลยนะครับต้องเมนูต่างๆที่ออกมาเนี่ยแล้วก็เรามีไก่ไข่เรามีเลี้ยงปลาดุกนะเรามีหมูหลุมเรามี ผลิตภัณฑ์ต่างๆที่จะออกเป็นระยะนะครับ
ครับหมูหลุมน่าสนใจครับเดี๋ยวเราท่านผอท่านจะพาไปดูนะครับเลี้ยงหมูในหลุมแล้วก็เห็นเด็กๆปลูกผักกัน
ครับ หมูผักครับ
พูดง่ายๆคือเด็กเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่ศูนย์เลยปลูกผักด้วยตนเอง
ครับ ใช่
มีการทำบัญชีทำสหกรณ์
ครับ
มาจนถึงปลายทางก็คือนำมาเป็นอาหารให้กับเด็กๆแล้วเด็กๆเอาผลิตภัณฑ์เหล่านี้มาส่งโรงครัวด้วย
ครับ ใช่ใช่
ครับ
มาขายส่งโรงครัว
มาขายส่งโรงครัวได้เอาไปขายข้างนอกไหมครับ
ครับ ได้ครับผมทำตลาดนัดกรีนอยู่ที่หน้าโรงเรียน
อ๋อ
คือผลผลิตที่เหลือส่วนหนึ่งเขาก็กำกันเขาก็มาทำกิจกรรมเขาก็เอาไปขายกันก็เป็นรายได้อีกส่วนหนึ่งคือข้างนอกส่วนหนึ่งคือขายในสหกรณ์
ครับ อืม เด็กๆคงภูมิใจน่าดูนะครับที่
โอ้ก็ มันเกิดรายได้สิ่งสำคัญคือเขาได้ทานผักที่เขาปลูกเอง
อืม
เขารู้อยู่ว่าไอเขาปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัยเนี่ย
ครับ
นั่นเป็นสิ่งสำคัญมาก
เด็กๆปลูกเองทำเองที่โรงเรียนแล้วความคิดที่เอาไปทำที่บ้านเป็นไงบ้างครับเด็กๆสนองตอบแนวความคิดนี้ไหมครับ
ดีครับคือผมให้อย่างนี้คือเวลาก็ทำปุ๊บเริ่มปลูกผมให้ถ่ายภาพส่ง
ครับ
เริ่มขายเริ่มกินได้ผมให้ส่งภาพทางไลน์มา
ก็คือส่งภาพมาเป็นรายงานทางไลน์
ถูกต้องครับ
อ๋อครับโอ้ดีจังเลยถ้าอย่างนั้นเดี๋ยว
ครับ
ผอ.พาเราไปเยี่ยมชมนะครับแล้วเดี๋ยวผอ.จะอธิบายตามจุดต่างๆให้เราครับครับ
ครับ ได้ครับตรงนี้เป็นศูนย์เรียนรู้เด็กไทยแก้มใสนะครับที่เป็นโครงการรวมเนาะ
ครับ
เราก็พาเด็กปลูกให้เห็นผมเชื่อว่า เด็กอยู่ในสิ่งสภาพแวดล้อมที่เห็นที่เป็นไปและเป็นไปได้เนี่ย
ครับ
เขาจะติดนิสัยนะครับ
อืมครับ
ผมจะเน้นเรื่องเศษวัสดุยางนี่ตัดเองครับ
อ๋อ
พวกปี๊บพวกอะไรต่างๆผมบอกว่าสิ่งที่จะปลูกได้กินได้มันไม่จำเป็นที่ต้องสวยแล้วโก้หรู
ครับ ครับ
แต่ที่อยู่ที่ใจนะอยู่ที่ใจนะครับ
มีแปลงผักคะน้านะครับ ผู้รับผิดชอบป.5
<coughs> ครับ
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 ฟ้าทลายโจรป.5 เหมือนกันนะครับ
ครับ
นี่คือเด็กๆเขาปลูกเองเลย
ใช่ใช่ใช่ครับผม
ดูแลเองเลยนะครับมีทั้งพริกมีโอ้โหครบหมดเลยเรียกว่าอยู่ได้ด้วยตัวเองเลยเศรษฐกิจพอเพียงเลยนะครับ
ใช่ครับ ครับ ครับ ครับ
ครับ
ตอนนี้มาสอนให้เขารู้ว่า ปุ๋ย คือต้นไม้จะงามได้เนี่ย มันต้องเป็นปุ๋ยนะครับ
ครับ
เราก็สอนทำ EM นะครับ EM คือ คือเป็นน้ำหมักจุลินทรีย์ EM นะครับ
ครับ
น้ำหมักจุลินทรีย์ EM ขยาย
EM ขยาย
ครับเราก็มาทำปุ๋ยเนี่ยครับในกระบวนการแล้วเนี่ยอันนี้เป็นแล้วปุ๋ย
ครับ
ที่เราเสพวัสดุมาทำนะครับอันนี้เป็น
อืม ครับ
EM เป็นธนาคารเป็น ส่วนให้นักเรียนทำแล้วก็แจกลงบ้าน
ครับ
แจกไปที่บ้าน
EM เนี่ยนะครับในสมัยที่ทหารไทยเราไปติมอร์เลสเต้นะครับเราได้นำเอาไปเผยแพร่จนกระทั่งเรียกว่า สร้างความอยู่ดีกินดีให้กับประชาชนชาวติมอร์นะครับวันนี้ก็มาถึงที่นี่ด้วยนะครับ
ครับ อันนี้คือบ่อปลาที่ปูด้วยพลาสติก
อ๋อ
กว้าง2 คูณ 4 เมตร
2 คูณ 4
ลึก 1 เมตร
ครับ
เลี้ยงปลาได้400ตัวปลาดุก
อ๋อ
ครับตอนนี้วัตถุประสงค์เราเพื่อเอาน้ำ นะ
ครับ
เอาน้ำไปรดผัก
อ๋อก็คือเราเลี้ยงปลาที่นี่
เลี้ยงปลาพอเราใส่ EM ใส่อะไรไปก็จะเป็นปุ๋ย
ครับ
เป็นปุ๋ยปุ๊บเราก็เอาตักน้ำเนี่ยไป รดผักครับ
อืม
ตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งคือ
ก็คือ
จากปลูกพืชแล้วก็อย่าเลี้ยงสัตว์คือสัตว์ ปศุสัตว์คือ ในส่วนของสัตว์เลี้ยงคือตรงนี้คือปลาดุก
ปลาดุก
นะครับเราก็น้ำรดนะ
ครับน้ำ ก็ยังเอาไปลดอีกนะครับเรียกว่า
นะ เป็นปุ๋ย
ไม่สูญเสียเลย
ครับ
ครับใช้ได้ทุกส่วน
ครับครับ
น้ำเลี้ยงปลาน้ำแล้วก็ยังเอาไปรดผักได้อีกด้วยอันนี้แปลงผักคะน้าใช่ไหมครับ
ครับ เพราะในส่วนนี้ เราให้เด็กได้เรียนรู้หลายรูปแบบคือ ปลูกบนดินก็ได้
อืม
ปลูกในภาชนะอื่นก็ได้เรายกขึ้นยกกระบะขึ้น
ยกลอยเลยนะครับ
ก็เพื่อในการควบคุมเรื่องโรคเรื่องการควบคุมคุณภาพดินเพราะว่าดินเราทำเอง
ครับ
พอดินมาใส่ปลูกก็ผลก็งาม
ดินนี่ก็ทำเอง
ก็ผสมดินในส่วนของ EM เป็นหลักนะครับ
อ๋อครับ
เสร็จแล้วมาปลูกแล้วมันงามนี่ครับผักเรางามมาก
ผมมันงามมากเลยนะครับครับ ครับ
นะครับ
ท่านผู้ชมลองชมครับนี่ครับ
เนี่ย นะครับนี่ผักตัวอย่าง
ผักกาดขาวครับ
ครับ
นี่เด็กๆปลูกเองนะครับเนี่ยป.5
เนี่ยดินเราคุณภาพดินเรา
เขียวมากเลยนะครับ ดูดินนะครับ
ครับดินเรา
เด็กผสมเองใช้ EM เองนะครับ
ใช่ใช้ EM นะครับตามสูตรครับ
เรียนรู้ด้วยตัวเองเลยนะครับ
<coughs> นะครับมาตรงนี้ก็โอเคพืชผัก
สังเกตไหมครับ
นี่ผักเรางามมาก
ผัก เขียวมากงามมากเลยนะครับเนี่ย
ครับ
ไม่ต้องไปซื้อตลาดเลยปลูกเองได้เลยนะครับแล้วเด็กๆก็เอาไปปลูกที่บ้านด้วย
ครับ เนี่ยถ้าตรงนี้มาอันนี้ประกาศเขียวอันนู้นประกาศขาว
โอ้โหครับ
เนี่ยกอใหญ่มาก
ผักกาดเขียวครับ
นะ ครับประกาศเขียวปลีครับ
กอใหญ่มากแล้วก็เขียวด้วยนะครับ
ครับ
เด็กๆภูมิใจไหมครับเขาทำได้ขนาดนี้
ครับ นั้นในส่วนนี้ก็เราก็น้อมนำ ศูนย์เรียนรู้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงเรามาดำเนินการควบคู่กับศูนย์เรียนรู้เด็กไทยก้ำใส
ครับ
นะอันนี้เป็นของพ่อ ศูนย์เรียนรู้เด็กไทยกำไสเนี่ยเป็นของลูกนะสมเด็จพระเทพนะครับ
อ๋อครับ
ก็สอดรับกันหมดในกระบวนการเรียนรู้ร่วมกันครับ
ครับ
นะครับเราก็ปลูกผักอย่างหลากหลายตอนนี้เราปลูกผักอย่างหลาย
มีกวางตุ้งครับ
เรามีภาชนะนะครับ
กวางตุ้ง
กวางตุ้งนะครับ
ภาชนะทำเองครับนี่ครับ
ครับ อันนี้พานักเรียนตัดเองนะครับกับยางนะ ไปซื้อยางเส้นละ10 บาท นะแล้วก็ มาพลิกมาปิ้นเองทำเองนะครับแล้วก็ทำดินทำอะไรนะครับต้นนี้ก็ เป็นต้นถั่วนะกำลังงาม นะถั่วนะครับ
ถั่วครับถั่วฝักยาวครับ
ถั่วฝักยาวครับ กำลังเริ่มนะฮะกำลังเริ่มงามนะครับ
กำลังเริ่มงามเลยครับสังเกตได้ว่าที่นี่ผักงามทุกอย่างเลยนะครับ
ครับ อันนี้คือ นะอันนี้คือมะนาว
คือเด็กๆดูแลตลอดอ๋อมีมะนาวด้วยครับ
นี่มะนาว
โอ้โหมะนาว
มะนาวงาม นะ นี่หน่วยมะนาว นะครับนี่
เต็มต้นเลยครับเขียว
นะครับนี่ นะครับเขียวเขียวมากนะครับ
ครับ
ตรงนี้คือโครงการที่ผมพูดถึง กล้วย100 กอมะละกอ100 ต้น
กล้วยร้อยกอ
ไอ้ไม่ใช่กล้วยแก้วมังกรนะอันนี้เป็นสวนแก้วมังกรเพราะว่ามันเป็น
แก้วมังกร
ผลไม้ที่เราลงทุนง่ายและดูแลง่าย
ครับ ครับ
ตรงนี้คือเป็นโซนของแก้วมังกรนะครับและอีกโซนหนึ่งก็เป็นโซนที่เด็กปลูกผักเป็นแปลงเป็นชั้น
ครับนู่นที่เด็กปลูกกันนะครับครับ
นะครับ เป็นชั้นเรียน
อันนี้คือยางที่จะเตรียมไว้หรือเปล่าครับอาจารย์ท่านผอ.
อันนี้ผมครั้งแรกผมเลี้ยงกบในคอนโด
อ๋อมีเลี้ยงกบในคอนโดด้วย
เลี้ยงกบคอนโดนะครับ
โอ้แล้วก็ใช้ ไอ้ฝาครอบของพัดลม
ใช่ใช่ ถ้าลมเก่าของเก่า
โอ้โหสุดยอดครับเห็นไหมครับมีฝาครอบ
เอาของเก่ามาใช้ ครับ เอาของเก่ามาใช้นะครับ
ของเก่ามาใช้หมดเลยนะครับประยุกต์ได้หมดเลย
ครับ ครับ
อันนี้เป็นอะไรครับ
อ๋ออันนี้เป็นธนาคารนะครับเราผมใช้คำว่าธนาคาร EM
ธนาคาร EM
เพราะมันเป็นน้ำหมักปลานะครับน้ำหมักสาหร่ายแมลงนะครับ และพวกนี้เป็นเนี่ยพวกผลิตภัณฑ์ที่เกิดพร้อมที่จะเด็กไปใช้
สารไล่แมลงนะครับ
สาหร่ายแมลงนะครับนี่
ครับ
นะนี่น้ำหมักปลา
ไม่เป็นพิษด้วยใช่ไหมครับ
นะอันนี้คือน้ำหมักปลานี่นะที่พร้อมที่จะแจกจ่าย
ครับ
ไปให้เด็กใช้นะครับ
ครับ
ไอ้พวกนี้ก็จะเป็นพวก EM ขยายนะครับ
ครับ ฮอร์โมนผลไม้
นะทั้งหมดนะ
น้ำผักคา
นี่น้ำหมักกอยไล่แมลง
ครับ
นะครับเยอะแยะเลยครับ
น้ำ
โทษ
หมักพริกสูตรร้อนแรง <laughs> อันนี้เอาไว้ทำไมครับเนี่ย
ไล่แมลง
ไล่แมลงใช่ไหมครับ
ครับไล่แมลงนะครับ
โอ้โหมีครบเลย
ครับ
แล้วก็ไม่เป็นพิษด้วยไม่ใช่สารเคมีด้วย
ใช่ใช่ใช่น้ำหมักกลอย
ครับ
คือของที่อยู่ในบ้านเราเนี่ยครับใช้เป็นประโยชน์
ครับ
ใช้กระบวนการ EM มาจัดการที่ให้ได้ปุ๋ยที่ดี เอาครับไล่มาสู่แปลง
ครบวงจรเลยนะครับ
<coughs> นะไล่มาสู่
มีผักชะอมครับชะอมครับนี่ครับชะอมของ
ชะอม
ม.3 เหมือนกัน สังเกตว่าที่นี่ผักงามทั้งนั้นเลยนะครับเพราะว่าเมื่อเช้านี่ก่อนที่จะถ่ายทำเนี่ย เด็กๆลงมาดูแลครับเพราะว่าเป็นผลงานของเขาเองความภูมิใจของพวกเขาเองครับผักกวางตุ้งครับ มีผู้รับผิดชอบมีชื่อด้วยตายไปหนึ่งต้น <laughs> มีผู้รับผิดชอบนะครับน่ารักมาก
ตรงนี้คือ เรื่องของการเลี้ยงสัตว์นะเราเลี้ยงสัตว์ปีกเรามีห่าน
โอ้โห
นะเรามีห่านเรามีไก่พื้นบ้าน เรามีเป็ดเทศนะครับ ก็ได้เอาเศษอาหารจากโรงครัว
อ๋อใช้ได้ครบเลยเศษอาหาร
แล้วก็เศษผักที่เราตัด
ครับ
แล้วมันก็จะมีส่วนที่เหลือนะครับเรามาผสมสูตรอาหารของเรานะครับก็จะมี
อืม เราไม่ทิ้งไม่ได้ทิ้งเลยนะครับของทั้งหมดกลับมาใช้หมดเลย
ครับไม่ได้ทิ้งครับผม ครับผม
กี่ตัวครับเยอะไหมครับ
ก็มีไก่ประมาณ30นะ
อืม
มีห่าน5มีเป็ดเทศอีกประมาณ 30-40 นะครับมีอยู่2คอก
ครับ
นะครับ
ก็คือเราเอาไข่ไปให้เด็กทานด้วย
ใช่ใช่ครับใช่นะครับ
อ๋อ เป็นโปรตีนอย่างดีเลยนะครับ มีมะนาวใช่ไหมครับท่านผอครับ
มะนาว
มะนาวใช่ไหมครับ
นะมะนาวในท่อ
โรงเรียนนี้อยู่ได้ด้วยตัวเองเลยนะครับท่านผอ
ครับ ก็เนี่ยจริงๆแล้วเศษผักพวกเนี้ยนะครับ
ครับ
เราก็ไปสับไปบดไปบดไปบดเดี๋ยวไปดูเครื่องมือเราทำยังไง
ครับ
นะครับอันนี้นี่ผักกาดเขียว
โอ้ผักสวยมากครับ
เนี่ยผักกาดเขียวนี่กอยังใหญ่
ใหญ่มาก
ใหญ่มากใหญ่มาก นะครับ นะ ใหญ่ครับตอนนี้เรามาเรียนรู้ตรงนี้ครับ โซนนี้คือให้เป็นโซนสวนเลขาคณิต
สวนเลขาคณิต
ครับคือให้เรียนรู้ว่าอันนี้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะ
รูปทรง <laughs>
อันนี้หกเหลี่ยมนะ
ครับ สามเหลี่ยม
<coughs> อันนี้สามเหลี่ยม สามเหลี่ยมด้านเท่า ห้าเหลี่ยมเพื่อให้เด็กได้เข้ามาแล้วเรียนรู้ทางคณิตศาสตร์ด้วย
โอ้ ครับ
ใช้ในการคำนวณก่อนนะครับว่าพื้นที่เท่านี้ คำนวณพื้นที่เนี่ยเอาสูตรคณิตศาสตร์อะไรมาใช้มาเรียนรู้มาจัดเรียนรู้แล้วเรายังมีผักนะครับมีผักที่จะอยู่ในนี้ เป็นเขาเรียกว่าสวนเลขาคณิตนะครับ
โอ้สอดแทรกความรู้ด้านเลขาคณิตให้กับเด็กๆนะครับไปในเรื่องของการปลูกผักคำนวณผลผลิตคำนวณการจะผลิตออกมาต่าง
ครับ ครับ <coughs> เชิญมาที่หมูหลุมครับ
ๆหมูหลุมครับอันนี้เป็นพระเอกครับเมื่อเช้ามารอบหนึ่งแล้วหมูหลุม
หมูหลุม ครับ ตอนนี้หมูหลุมที่เป็นหมูป่าลูกหมูป่านะครับ
อ๋อลูกหมูป่าครับ
เป็นลูกหมูป่าหมูป่าผสมแล้วล่ะนะครับ
ครับมีสองตัว
คือถ้าเป็นหมูป่าแท้เลี้ยงยาก นะอันตรายนะครับแต่อันนี้เป็นหมูลูกผสมนะครับ
อืม ครับ
นะ
ทำไมเราต้องเลี้ยงในหลุมครับ
ก็ ครับ คือส่วนหนึ่งคือมันเย็น หมูจะโตเร็ว นะอากาศมันเย็นข้างล่างจะเย็น
ครับ
อันที่สองคือเราได้ใส่ พวกแกบพวกเศษอาหารเศษอะไรลงไปแล้วก็เติมน้ำหมัก EM เข้าไป
ครับ
พอเราใช้เวลาเลี้ยงหมู3 เดือนเนี่ย เราก็จะมีปุ๋ยที่เกิดจาก มูลเขานี่
ครับ
แล้วเกิดการหมักข้างในตรงนี้
อืม
ก็จะเอาปุ๋ยเนี่ยไปใส่แปลงผัก
ครับ
นะครับเราได้ประโยชน์3ต่อนะครับ3 ต่อเลยได้ทั้งเลี้ยงหมู
อืม
ได้ทั้งปุ๋ยนะครับได้ถึงวิธีการบริหารจัดการในเรื่องของเศษอาหารที่จากโรงครัวนะครับมาเพื่อให้หมูป่าเนี่ยเป็นตัวช่วย
ครับ อืม
ต้นทุนลดต้นทุนครับ
ครับ
เกษตรกรที่เราอยู่ยากวันนี้คือต้นทุนมันสูง
ต้นทุนสูง
ปุ๋ยแพงค่าไถแพงค่าเก็บเกี่ยวแพงค่าแรงงานแพงวันนี้เราเลยเรียนรู้ว่าสิ่งที่มันง่ายๆสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวนะครับว่าเราสามารถลดต้นทุนได้
ครับ
แล้วมันจะเกิดกำไรครับ
สองตัวนี้มีชื่อไหมครับ
ไม่มี
ไม่มีชื่อ <laughs> ต้องตั้งชื่อนะครับ
ต้องตั้งชื่อนะ
ให้นักเรียนตั้งครับ
เดี๋ยว ตั้งชื่อสองคนนู่น โอเคครับตรงนี้ด้านหน้าครับไปดูลง
<laughs> ครับสวนครัวเด็กไทยแก้มใส 2ครับ
ครับอันนี้คือสวนครัวเด็กไทยแก้มใสนะครับ
อันนี้อะไรครับท่านผอ.ครับ
อ๋อเป็นบ่อน้ำบ่อพักนะครับ
บ่อพัก
บ่อพักน้ำเฉยๆนะครับให้เด็กได้ตักน้ำไปรด
ครับ อ๋อรดน้ำ
ต้นไม้ นะครับ
ในพื้นที่สวนครัว
ครับ ก็มีตายกะลอนนะครับนะ
ครับ
ตรงนี้ก็เป็นเรือนเพาะชำ ตรงนี้เป็นเรือนเพาะชำ
ครับ ก็คือเป็นต้นไม้ที่จะปลูกในโรงเรียนเนี่ยใช่ไหมครับ
ครับจริงๆแล้วผมมีโครงการปลูกป่า
ครับ
เนี่ยผม เป็นไม้เนี่ยผมชำเสร็จแล้วเนี่ย
อืม
ผมเอาไปปลูกในป่าของเรานะครับเพื่อให้เด็กได้ฟื้นฟูธรรมชาติด้วยอะไรด้วยนะครับ
ครับ อ๋อ ครับ
ก็มีโครงการว่า ปลูกปีละต้น นะคนละต้นต่อปี
ครับ
นะเด็กผมก็พาไปปลูกในภูเขาหลังโรงเรียน
ด้านหลังเนี่ยนะครับ
ครับ นะให้เกิดธรรมชาติสมดุลขึ้นนะครับ
ครับ
นะเพราะว่า จริงๆแล้วมันเป็นป่ากฐินส่วนใหญ่มันเป็นป่ากฐิน
อืม ครับ
ซึ่งประโยชน์มันน้อยกว่า ไม้ยืนต้นนะไม้แดงไม้ประดู่นะพวกไม้แดงไม้ประดู่ไม้ยางนานะครับเราขึ้นไปข้างบนครับ
ครับ อืม
ก็เป็นการอนุรักษ์ช่วยเป็นการเร่งให้มัน เร่งต้นไม้ให้มันไปอยู่ในพื้นที่ที่เหมาะสม
ครับ
นะครับแล้วเจริญเติบโตนะครับ
ปลูกป่าไปด้วยเลยนะครับครับ
ครับผม ครับ นะครับต่อครับ <coughs> พวกนี้ผมพยายามสอนให้เขารู้ว่า ไอเศษวัสดุเหลือใช้เนี่ย นะครับ เป็นปีขนมปัง
ครับ
ปีขนมปังก็ เวลาอาหารกลางวันก็ซื้อขนมปังมา เขาซื้อขนมปังมามันจะเหลือปี
เหลือปีบ
นะครับเราก็เลยเอาผสมดินผสมปุ๋ยแล้วก็ต้นไม้มาใส่
เป็นกระถางเลยนะครับ
นะครับก็ประหยัดก็ปลูกที่บ้านได้เอาไปใช้ที่บ้านได้นะครับ
ครับเรียกได้ว่า
เป็นแนวคิดว่าเอาไปใช้ที่บ้าน
ทุกอย่างสามารถนำมารีไซเคิลได้หมดเลยนะครับเมื่อกี้เป็นยางรถยนต์
ครับผม อ่าฮะ
น้ำที่ใช้เลี้ยงปลาก็เอาไปรดน้ำต้นไม้ได้
ครับเอาไปรดน้ำต้นไม้ครับ
ทุกอย่างเลยเอามาใช้ได้หมดเลยไม่มีศูนย์เปล่าเลยนะครับครับ
ครับ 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 คุณครูทุกท่านนะครับจะเสริมสิ่งแวดล้อมคือ
ครับ
<coughs> ผมให้ทำสวนนามสกุล คุณครูที่นี่จะมีสวนนามสกุลทุกคน
อ๋อ สวนนามสกุล
ครับอันนี้สวนสกุลเหลือนะเป็นของผอ.
อ๋อ ครับ
เป็นมุมพื้นที่สีเขียวให้นักเรียนนะ
อ๋อ
อันนู้นก็เป็นสวนหินชัยศรี
นามสกุลหินชัยศรี
นะหินชัยศรีแล้วก็มีสวนดิดขุนทศ สวนนู้นไกลๆหนึ่งสวน หลายสวนทุกคนครูบุคลากรที่นี่จะมีสวนเป็นของเจ้าของ
มีสวนของตัวเองเลย
และดูแลเอง
โอ้โหดีครับ
ครับช่วยกันเสริมภูมิทัศน์
เพราะวันนี้เราต้อง สร้าง
สิ่งแวดล้อมให้เด็กครับ
สิ่งแวดล้อมนะครับเด็กๆก็จะเห็นสวนเขาก็จะซึมซับ
ครับ ครับ ครับ
นะครับ
ครับอันนี้เป็นสวนของผอ.
สวนของผอ.ครับสวยเลยครับ
ก็ปลูกตามภาษาเท่าที่มีสวนผอ.
<laughs>
นะครับแล้วก็มีมุมถ่ายรูปเล็กน้อยนะครับ
ครับ
อันนี้เป็นแหล่งผลิตอาหารอันนี้คือเศษผัก
เศษผักที่เรา
นะที่มาจากโรงครัว
ครับ
อันนี้เศษผักมาจากโรงครัวนะครับเสร็จแล้วเรามีเครื่องโม่เครื่องบดเครื่องปั่น
อ๋อข้างในนี่เลยนะครับ
นะครับ เครื่องโม่เครื่องบดเครื่องปั่นนะครับนะเพื่อจะลดต้นทุน นะเพื่อที่จะลดต้นทุนนะครับ อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ไข่
โอ้โหผอ.ทำครบวงจรเลยนะครับ
นะอันนี้ไข่นะฮะไข่
ครับ
นะไข่เป็ด เพราะเรามีเป็ดเทศเรามีเป็ด เขาเรียกภาษาอีสานเขาเรียกเป็ดกาบนะครับเป็ดกาบ
ครับ
นะครับเรามีเองนะครับ
โอ้นี่มีสูตรสำหรับไก่ไข่
ใช่ใช่มีสูตร
สูตรไก่เนื้อนะครับนี่ต้องกินยังไงปลายข้าวข้าวโพดโม่ลำข้าว
ครับ ใช่ใช่ ใช่แล้วเรามีเครื่องมือนี่เครื่องโม่
เด็ก อ๋อมีเครื่องมือให้เด็กด้วยนะครับ
นี่เครื่องโม่เครื่องบดเครื่องหั่นนะครับ
ครับเด็กได้เรียนรู้ด้วยการปฏิบัติจริงเลย
ใช่ ครับครับ
แล้วก็นำผลผลิตไปใช้ในชีวิตของเขาด้วยนะครับ
ครับ เราก็มีไอ้สิ่งต่างๆพวกปลายข้าวพวกลำพวกอะไรมา
ครับ
เราก็จะลดต้นทุนของเรานะครับนะ
เด็กๆเด็กๆสนใจไหมครับเวลาที่เขาเข้ามาในคลาสพวกนี้
โอ้เข้ามามันสนุกสนานเขาก็ทำเองทำในมือเขาทำเอง
ครับ เราได้กินจาก
ใช่
ผลงานตัวเองเลย
ใช่นะครับ
ขายได้อีกด้วยมีรายได้นะครับ
ครับ ครับผม
ครับอันนั้นอาหารปลาเหรอครับท่านผอ.
นะ โอ้อันนี้คือทำอาหารปลานะฮะเป็น
โอ้ทำอาหารปลาด้วย
นะฮะ
ใช้อะไรมาทำครับเนี่ย
<coughs> ก็ ผมไปทำ เครือข่าย
ครับ
คือ พวกที่ขายปลาอยู่ในตลาด แล้วก็พวกร้านค้าอยู่เขื่อนลำนางรอง
ครับ
เขาจะขูดปลาเขาจะมีก้างมีหนังมีหัวมันเหลือผมก็ไปเอามาผมก็เข้าเครื่องโม่
ครับ
ผมก็เอามาทำเป็นสูตรใส่หญ้าเนเปีย
หญ้าเนเปีย
หญ้าเนเปียผมมีแปลงหญ้าเนเปียอยู่
ครับ
หญ้าเนเปียบนเนี่ยเขามีโปรตีนเขาอยู่ในตัวเขา 12% แล้วเราเสริมพวกปลาเข้าไปนะครับแล้วก็พวกลำหยาบลำละเอียดนะครับข้าวโพดเข้าไป
อืม ครับ
เสร็จแล้วตากแห้ง
ตากแห้ง
นะ ตากแห้งเสร็จแล้วก็ เราก็เอา ไปให้ป่าไปแขวนไว้ให้ป่านะครับนะ
อืม
ครับอันนี้
ในบึงเนี่ยใช่ไหมครับในอ่างน้ำนี่ใช่ไหมครับ
นะครับ ครับตรงนี้เป็นปลาที่ เป็นปลาเหมือนปลาป่นเราหายากเราปลาป่นเราไม่อยู่ชายทะเลเขาเด็
ครับ
นะครับเราก็ที่ว่าเราก็เอาปลา มาใส่กระลำ
อ๋อ
ตรงนี้เอาไปทำอะไรครับไปเป็นหัวเชื้อโปรตีน
ครับ
เป็นหัวเชื้อโปรตีนตัวนี้
หัวเชื้อโปรตีน
เพื่อที่จะผสมคือเราไม่มีปลาป่นใช่ไหมครับ
ครับ
เราจึงใช้วิธีเอาก้างปลาเอาหนังปลาหัวปลามาบด
ครับ
ปุ๊บก็เอามาตากแดดให้มันแห้ง
อืม
แห้งไปนี้เราก็เอาอัตราส่วนกี่กิโลกิโลไปผสมลำไปผสมอะไรปุ๊บผสมหญ้าปุ๊บ ก็เป็นหัวอาหารอีก
หัวอาหารให้กับสัตว์
ใช่ก็ลดต้นทุนครับ
ลดต้นทุนผลิตเองหมดเลย
เพราะอันนี้คือปลาเท่ากับปลาป่น
ครับ เท่ากับปลาป่นเลย
เพราะผมก็ไม่รู้จะไปหาปลาทะเล
เรา
ปลาเล็กน้อยที่ไหนนะครับ
อยู่ไกลถึงบุรีรัมย์นะครับ
แต่ผมมี ตลาดปลาในตลาด ผมมีไอ้ร้านค้าที่มีเศ
อืม
ษปลาผม ก็ไปขอเขาเช้ามาผมก็ไป
ครับ
ผมก็รถปิกอัพผมไป
อ๋อ
เอามาแล้วก็เข้าเครื่องโม่เรานะครับก็เป็นอย่างนี้นะครับนี่
ครับ อืม
นะครับ <coughs> นะครับ
นี่เป็นผอ.นักพัฒนาจริงๆนะครับ
นะ ครับก็พานักเรียนทำนะครับ
ครับ
พอแห้งปุ๊บเราก็ไปแขวนนะแขวนในบ่อนะครับ นี่เจาะรูไว้นี่
เจาะรูไว้เอาลวดแขวนใช่ไหมครับ
ใช่เดี๋ยวแขวนไว้นะครับ
ปลาก็มากิน
ครับ <coughs> อันนี้อีกส่วนหนึ่ง <coughs> ส่วนหนึ่งคือไก่ไข่
น้ำดื่มไก่แปลว่าอะไรครับ
คือน้ำที่จะไปให้ไก่นะครับ
อันนี้เป็นเล้าไก่ครับไก่ไข่ไก่ไข่ครับ
แล้วไก่ไข่ เป็นแหล่งโปรตีน นะครับ เป็นเล้าไก่
โรงเรียนนี้มีครบหมดทุกอย่างเลยนะครับ
ครับ อันนี้ผลิตภัณฑ์ตัวอย่าง นี่ผลิตภัณฑ์ตัวอย่าง
อ๋อนี่คือไข่ของไก่เหล่านี้
นี่เนี่ยคือเป็นโปรตีนที่ คุณภาพสูงแต่ราคาถูกที่สุดเพราะเด็กที่นี่1สัปดาห์นะครับ1สัปดาห์เขาจะต้อง
อืม
ได้รับไข่2ฟอง
อ๋อ
ในเมนูอาหารครับ
ครับ2 ฟองต่อ1 สัปดาห์
2ฟองต่อสัปดาห์ครับ5วันต้องกิน2ฟอง
ต่อคน ครับ
ครับ
โดยที่ผลผลิตหรือว่าอาหารที่เขาทานเนี่ยก็มาจากผลิตผลของพวกเขาเองครับ
ใช่ ใช่ใช่นะครับ
กี่ตัวครับเนี่ยเยอะมากเลยนะครับ
ตอนนี้มีประมาณ60ตัวก่อนครับ
อ๋อครับ
60ตัว นะอันนี้เป็นรุ่น2
ครับ
จริงๆนะผมเลี้ยงทั้งหมด120ตัว
ครับ
คือ ทยอยออกนะครับ2 ปีแล้วหมดสภาพ
อืม
เราทยอยออกนะครับ
ครับ มูลไก่ไก่ถ่ายลงไปก็เป็นอาหารปลาอีก
ก็ เป็นอาหารปลาครับเดชะ
เห็นไหมครับครบเลย
<coughs> นะเป็นอาหารปลาข้างล่างเนี่ยเดี๋ยวครับปลา
อืม
นะครับ
แล้วก็จะมีเวรของเด็กๆเอาอาหารมาให้ใช่ไหม
ใช่ใช่เด็กเขาจะมานะครับเขามาทำกิจกรรมเขาเช้าก็มาจัดการ
อืม
เย็นเขามาเก็บไข่ก็ทำบัญชีทำอะไร
อ๋อนี่จะมีทีมมาเก็บไข่
ครับครับ นะที่นี่ครับ เราต้องการเด็กที่มีสุขภาพดีนะอยู่อย่างพอเพียง
ครับ
เคียงคู่คุณธรรมนำจิตอาสาสู่ประชารัฐ นะครับ เรา ทั้งหมดทั้งทุกคนเนี่ยออมทรัพย์ดีชีวีมีสุข ฉะนั้นเงินที่เราเป็นเงินออม เด็กที่นี่มีเงินออมปีหนึ่งประมาณ 800,000 บาท
โอ้โหโรงเรียนใช่ไหมครับ
ครับคือเช้ามาเนี่ยเขาจะมาฝาก
เขาจะมาฝากครับ
นะครับ ก็เป็นออมทรัพย์จากเงินออมทรัพย์ ก็ให้นักเรียนที่กู้ไปทำกิจกรรม
ครับ เรียกว่าครบ
ครบวงจรครับ
วงจรครับ
ครบวงจร
ครับและวันนี้นะครับเราก็ได้เรียนรู้เรื่องราวต่างๆจากโรงเรียนซึ่งอยู่ไกลมากนะครับอยู่ที่โนนดินแดงที่จังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็เด็กๆเองก็เป็นเด็กที่ ต้องบอกว่าอยู่ห่างไกลจากชุมชนความเจริญแต่วันนี้เนี่ยพวกเขามีอาหารมีความรู้มีแนวความคิดได้รับการปลูกฝังมาจากท่านผอ.นะครับสุดท้ายครับท่านผอ.มีอะไรจะฝากกับท่านผู้ชมบ้างครับ
ชุมชนครับครับ ก็เราอยากให้ทุกโรงเรียนนะครับได้เกิดการเรียนรู้ แล้วก็นำไปใช้เพราะว่าการกระบวนการที่จะพัฒนานักเรียน Active Learning เนี่ย
ครับ
นะเรียนด้วยการปฏิบัติจริงมันต้องมีพื้นที่ ทุกคนต้องสร้างเด็กสร้างโอกาสเขานะครับให้เขาเป็นเยาวชนให้เขาโตเป็นคนใหญ่นะครับที่มีคุณภาพนะรู้จักการทำมาหากิน รู้จักรับผิดชอบชีวิต แล้วก็เราจะทำให้สังคมเรายั่งยืนครับ
ครับผมครับก็เป็นกำลังใจให้กับท่านผอ.นะครับแล้วก็หากใครสนใจถ้าเกิดว่ามีอยากจะติดต่ออยากจะส่งข้อคิดความเห็นอะไรต่างๆติดต่อทางผอ.ได้ไหมครับอยากจะเอาแนวความคิดเนี่ยไปพัฒนาต่อติดต่อได้ที่ไหนครับ
ได้ครับ ครับก็เบอร์ผอ.วิโรจน์ครับวิโรจน์
ครับ
เหลือหลายครับ 0819679623 ครับ
ครับผมเชื่อว่าแนวความคิดเนี่ยถ้าเกิดว่าถูกนำไปขยายผลในโรงเรียนต่างๆจะเกิดผลอย่างมากเลยนะครับและก็ความตั้งใจจริงของท่านผอ.วันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านผอ.มากเลยนะครับ
ครับผม